สวัสดีค่ะ FC วันนี้เจ๊วันพามาดูซากุระอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ต้นเตี้ยมากเลยค่ะ สวย มีสองสีอยู่รวมกันเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งสีชมพู อีกด้านหนึ่งสีขาวค่ะ นี่ สีชมพูสวย เตี้ยมากเลยค่ะ นี่ นี่เห็นไหมคะ นี่ สีชมพูสวย เจ๊วง เจ๊วงยืนอยู่นะ <laughs> สวยไหมคะ สวยมากค่ะ ยาวเป็นดงดานเลยนะคะ คนสามหุ้ยวันนี้ อันนี้อากาศหนาวค่ะ คนญี่ปุ่นก็มาเหมือนกันนะคะ มาเยอะเลย เขาก็มาถ่ายรูปนี่ร่วง ไอ้พวกที่พื้นนี่สวยไหม อ่ะ นี่ค่ะ สวยเป็นดงดานเลยค่ะ ดูอันนี้ดู สีชมพู สีชมพูสวยๆ อ้าว เจ๊วงสวัสดี FC นะคะ
สวัสดีค่ะ
FC ทางประเทศไทยนะคะ ซากุระให้มาเที่ยวซากุระด้วยกันค่ะ ว้ายหนาว ดูสิคะ เป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศซากุระดูสิคะเป็นแถวเลย เป็นแถวเลยนะเจ๊พาเดินไม่ทั่วหรอกนะคะ ดูทางนี้ไปนี่ก็สุดนี่เลยค่ะ ลูกหูลูกตาเลยค่ะทั่วธรรมดาเจ๊ต้องขับรถถ่ายเลยนะคะ แถวนี้ เดินถ่ายมันไม่ทั่วถึงหรอกค่ะ มันเยอะมาก ยาวมาก เป็นซุ้มซากุระเลยค่ะ นี่เจ๊วงวันนี้เจ๊วงก็บอกว่าเขาแก่แล้ว ขอพามาเที่ยวซากุระสวยๆได้ไหม ไปโน้นไปเดี๋ยวถ่าย
แล้วได้ยังไง
<laughs> ไปเดี๋ยวไปถ่ายเตี้ยๆให้นั่น อ่ะสวย สวยพริบเลย สวยมากมาย อ๋อเขาตัดแล้วเตี้ยๆได้โอ้เขาตัดหมดเลยเตี้ยๆเดี๋ยวค่อยเดินมาใหม่ไปเดี๋ยวไปถ่ายฮะ แล้วพาผัวมาเที่ยว เราจะถ่ายเราจะยกกล้องขึ้นสูงๆนะคะ ไม่ให้เห็นคนญี่ปุ่น คนเขาก็เดินกันเยอะเลยค่ะ นี่อยู่ข้างร้านเจ๊หวงนะคะ ข้างร้านรวมไทยค่ะ ผมว่าไกลมัน <laughs> ไปหาที่ไหนไกล <laughs> พี่สาวบอกพาพี่เต้ดูหน่อย บอกเอ้ยเดี๋ยวพาไปแป๊บเดียวใกล้ๆนี่เอง อยู่ใกล้ตัวเรานี่เลย ฮะ นี่ดิมายืนโดนๆเดี๋ยวถ่ายให้หน่อยบอก เออ ไป สวยงาม ดูสวยไหมคะ สวยไหมคะ หอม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  เดี๋ยวลาคลิปนี้ก่อน เอ้ย อยู่กับซากุระ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะอยู่กับกูคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจวันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ